เรื่องราวของหน่วยทหารอเมริกันบนแผ่นดินเวียดนามใต้เมื่อครั้งสงครามเวียดนามกำลังปะทุ สงครามเลือดเดือด ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส ตอนที่สามสิบ พลทหารกาเซลไอหมาป่าสวมวิญญาณม้าศึกขึ้นมาทันทีที่รับทราบแผนการจากหัวหน้าชุดเลี้ยวแลขวาหมายแนวรูปขบวนชุดสเกลได้แล้วชาร์จนำออกไปก่อนโดยไม่รีรอว่าชุดหลังจะใช้แนวไหนเป็นแนวรุกสิบเอกเฟอร์ดิโนพยักนักลาหัวเราะหึ่ๆในลำคออยากร่วมชาร์จนำไปด้วยแต่ติดที่ต้องแบกวิทยุซึ่งต้องอยู่ใกล้ชิดกับหัวหน้าชุดตลอดเวลาจึงได้แต่อมยิ้มมองเพื่อนร่วมสังกัดด้วยใจกระยิม จ่าซานโจไม่คิดห้ามหรือห่วงไอ้หมาป่าเพราะรู้ฝีมือเป็นอย่างดีหันมาสนใจแนววางตัวลูกน้องขณะเริ่มเคลื่อนขบวนแล้วสั่งการขยายปีกทั้งสองด้านให้กว้างไกลตามระยะกำหนด สิ้นเสียงเฮลิคอปเตอร์สิ้นเสียงคำรามของ เอ็ม หกสิบ gunship ทั้งสามสิบสองกระบอกพลันเสียงกัมปนาทสนั่นหวั่นไหวของกระสุนปืนใหญ่ก็ดังขึ้นมาแทนหน่วยสเกาไล่ล่าเวียดกงคำนวณระยะห่างตามประสบการณ์แล้วทราบว่าตำบลกระสุนตกอยู่ห่างไม่น้อยกว่า หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรปริมาณการยิงไม่รุนแรงเหมือนการยิงหาผลต่อเป้าหมายในป่าครั้งแรกแต่ละนัดแต่ละครั้งตกกระจายห่างกันออกไปตามการปรับของผู้ตรวจการหน้าทางอากาศบนเครื่องบิน โอ วี สิบ บนเส้นทางลุกขณะยังห่างจากกลุ่มเวียดกงนั้นจ่าซานโจอยากรู้ผลการตรวจของผู้ตรวจการทางอากาศเพื่อใช้เป็นแนววิเคราะห์ก่อนทำการกำหนดแผนขั้นสุดท้าย แซนดอสจากบันนี่เจ็ดเปลี่ยนจากแซนดอสส่งข่าวได้ขอทราบผลการยิงของอเล็กซานชุดนี้ด้วยโอเคกระสุนส่วนใหญ่ตกลงเป้าหมายแต่ไม่รู้ว่า วี ซี ถูกทำลายเท่าไหร่ตรวจพบความเคลื่อนไหวบ้างไหมตรวจพบบางส่วนกำลังรีบเร่งเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วมุ่งหน้าไปทางหมู่บ้านแน่นอนถ้าไง วี ซี กลุ่มนี้ก็ต้องการอาศัยชาวบ้านเป็นการป้องกันตัวไม่ให้ฝ่ายเรายิงทำลายถูกต้องและอเล็กซานก็กำลังเร่งระดมยิงสกัดกั้นยังไม่รู้จะได้ผลมากน้อยแค่ไหนโอเคทราบเฮ้ตอนนี้บันนี่เจ็ด move ถึงไหนแล้วห่างจากจุดเดิมไปทางข้าศึกเจ็ดร้อยเมตรยังไม่เห็นตัวข้าศึกยังตรวจสอบไม่ได้เหมือนกันว่าอยู่บริเวณไหนเส้นทางเคลื่อนที่เป็นไงบ้างบางช่วงป่าโปร่งบางช่วงป่าทึบพื้นดินราบเรียบแหล่งกำบังตามธรรมชาติมีแต่ต้นไม้ภูมิประเทศเหมาะสำหรับใช้เป็นจุดซุ่มโจมตีไหมเหมาะมากเข้าออกได้รอบทิศทางแหล่งซุ่มวางตัวมิดชิดการค้นหากับระเบิดทำได้ยากหรืออาจทำไม่ได้เลยโอเคดีมากจากการตรวจสอบขั้นต้นเราพบอะไรบ้างยังไม่พบอะไรเลยคาดว่าข้าศึกไม่ได้เตรียมการหรือไม่มีแผนซุ่มโจมตีฝ่ายเราเพราะไม่มีเวลาต้องคอยหลบกระสุนปืนใหญ่ตลอดเวลาสิ ภูมิประเทศบริเวณนั้นหากต้องมีการส่งลงด้วยวิธี hopping ใช้ระดับความสูงเท่าไหร่ สามสิบถึงห้าสิบ ฟุต รัศมีตรวจการพื้นราบจากจุดปัจจุบันไปรอบๆมีจุดส่งลงแบบ landing บ้างไหมไม่มีป่าบริเวณนี้ส่วนใหญ่เป็นต้นไม้ใหญ่ขึ้นชิดกันมากโอเคการส่งลงบันนี่สิบสองกับหน่วยเสริมจะพิจารณาพื้นที่ใกล้บันนี่เจ็ดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพื่อความรวดเร็วนะดีมากถ้าทำได้ต้องการข่าวอะไรเพิ่มเติมไหมไม่มี standby จ่าซานโจเดินหน้าพร้อมกับพูดวิทยุตลอดเวลาสายตาไม่ได้ละไปจากแผ่นหลังพลทหารกาเซลที่ล้ำไปก่อนเป็นระยะเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรบางครั้งหายไปกับพุ่มไม้บังชั่วไม่นานก็โผล่ออกมาให้เห็นดังเดิมทุกลีลาย่างก้าวนั้นไอ้หมาป่าเคลื่อนไหวไปด้วยความมั่นใจเหลือบมองซ้ายขวาสำรวจแนวลูกทีมคนอื่นบ้างเห็นทุกคนอยู่ในสภาพเตรียมพร้อมเต็มที่แนวรุกคืบหน้าไปมากโดยที่ยังไม่มีเหตุการณ์ใดๆมาทำให้หยุดชะงักร่องรอยกระสุนปืนใหญ่หมดสิ้นไปแล้วเหลือแต่พื้นดินราบเรียบไม้พุ่มไม้ใหญ่ยื่นต้นแผ่กิ่งก้านตามปกติในขณะที่ประสาทการรับฟังเริ่มสัมผัสกับเสียงคำรามของกระสุนปืนใหญ่ชุดยิงสกัดกั้นชัดเจนยิ่งขึ้นจนบางครั้งเหมือนมีบางนัดตกห่างในรัศมีอันตรายใกล้ฝ่ายเดียวกันเสียด้วยซ้ำแต่กระนั้นอเมริกันหน่วยสเกลก็หาหวาดหวั่นไม่เกมการลุกไล่ล่ายังดำเนินต่ออย่างไม่หยุดยั้งยิ่งมีอำนาจการยิงจากฝ่ายเดียวกันยิ่งช่วยยิ่งทำให้เกิดกำลังใจเพราะรู้สึกว่ามิได้ถูกโดดเดี่ยวปล่อยลอยแผ่ทำการรบแต่เพียงลำพัง และแล้วเวลาแห่งการรอคอยก็มาถึง เสียงรัวถี่ยิบชุดแรกดังขึ้นเพียงได้ยินเสียงไม่เห็นตัวก็รู้ได้ทันทีว่านั่นคือเสียงของ เอ็ม สิบหก และยังรู้อีกว่าเป็นฝีมือของพลทหารกาเซลไอ้หมาป่าแน่เพราะทิศทางมันฟ้องระยะห่างจากการสังเกตตำแหน่งเสียงไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรสิ้นเสียง เอ็ม สิบหก ชุดแรกชั่วไม่ถึงครึ่งอึดใจเสียงปืนคนละชนิดก็ดังตามมา เสียงรัวถี่ยิบเหมือนกันแต่แหลมลึกกว่ากระสุนสองชุดดังมาจากจุดกำเนิดสองจุดเกือบจะพร้อมกันยังไม่ทันที่ เอ็ม สิบหก ระบอกเดิมจะได้ตอบโต้เสียงแผดแหลมลึกกลับดังมาอีกครั้งเป็นการยิงชุดที่สอง สามและสี่ต่อเนื่องกันอย่างไม่ขาดช่วงสถานการณ์เปลี่ยนแปลงในทันทีที่เสียง เอ็ม สิบหก ชุดแรกดังขึ้น อเมริกันสเกลไม่รีรอหรือต้องให้เห็นกับตาเสียก่อนจึงจะตัดสินใจกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อตอบโต้หรือป้องกันตัวเองทุกคนพร้อมใจกันชาร์จไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วโดยไม่หวาดกลัวว่าบนเส้นทางมุ่งไปหาตำแหน่งเสียงอาก้า เอ็ม สิบหก นั้นจะมีเวียดกงคอยดักอยู่หรือไม่กำลังทั้งเก้านายกระจายขบวนรูปหน้ากระดานโจมตีปลายปีกทั้งสองด้านด้านละสองคนฉีกออกไปไกลเตรียมปฏิบัติการโอบล้อมตั้งแต่เริ่มแรกในขณะที่สองคนส่วนกลางชาร์จหน้าตรงพุ่งเข้าหาตำแหน่งเสียงอากา สิบเอกเฟอร์ดิโนไอพยัคฆ์นักล่าเมื่อรอโอกาสนี้มานานครั้นได้ยินเสียงอาก้าเวียดกงให้เกิดอาการเนื้อเต้นใจสั่นขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วนปลดวิทยุ พี อาร์ ซี ยี่สิบห้า ออกจากสะพายหลังโยนโครมให้ทีมงานคนที่ไล่ตามหลังมารับไปแล้วผุนพลันชาร์จตัวออกไปโดยไม่ฟังเสียงใครทั้งสิ้นแม้หัวหน้าชุดจะยังไม่มีสั่งการใดๆก็ตาม จ่าซานโจกวาดสายตาสำรวจซ้ายขวาแนวภูมิประเทศด้านหน้าอย่างรีบด่วนนึกไม่ถึงว่าฉากการปะทะจะอุบัติขึ้นเร็วอย่างนี้เราหันมาดูแนวฝ่ายเดียวกันบ้างเห็นลูกน้องหลายคนปรับเปลี่ยนตำแหน่งวางตัวเข้าหาแหล่งกำบังใหม่หลายคนชาร์จลุกโดยไม่ต้องรอคำสั่งรวมทั้งสิบเอกเฟอร์ดิโนที่เคยแบกวิทยุเคียงข้างมาด้วยกันหัวหน้าชุดสเกลอ่านเกมการปะทะพร้อมกับวิเคราะห์แผนการยิงของปืนใหญ่อเล็กซานอีกครั้งสังเกตเห็นตำบลระเบิดดังห่างออกไปจากเดิมหลายร้อยเมตรแล้วก็รู้ว่านั่นเป็นผลมาจากการปรับตำบลกระสุนตกไล่ตามท้ายขบวนเวียดกงขณะมุ่งหน้าเข้าเขตหมู่บ้านตำบลกระสุนตกน่าจะล้ำหน้าห่างไปเรื่อยๆตราบเท่าที่เวียดกงยังเข้าหมู่บ้านไม่ได้นั่นหมายความว่าจุดนี้หรือบริเวณที่ใกล้เข้ามานี้คงไม่มีกระสุนปืนใหญ่ตกใส่แม้ยังไม่ได้แจ้งพิกัดที่อยู่ก็ตาม เสียเวลาอ่านเกมสรุปแผนชั่วประเดี๋ยวเดียวเท้าไวกว่าสมองก้าวตามลูกน้องไอ้พยัคฆ์นักล่าไปทันที พลทหารกาเซลถือคำสั่งหัวหน้าชุดเป็นใหญ่พบข้าศึกที่ไหนเมื่อไหร่ให้ซัดได้ทันทีงานนี้ไอ้หมาป่าได้รับโชคจากพระเจ้าดลใจให้ลุกชาร์จเข้าไปข้างหน้าในย่านกึ่งกลางของบริเวณที่เคยเป็นเป้าหมายของ gunship Black Arrow ทันที เมื่อเริ่มเข้าไปถึงนั้นก็พบเวียดกงคนหนึ่งกำลังสาละวนช่วยเหลือคนเจ็บทั้งๆที่ข้างกายยังมีซากศพพวกเดียวกันนอนนิ่งอยู่อีกหนึ่งศพเหตุการณ์แบบนี้ไม่จำเป็นต้องสอบถามหรือแจ้งข่าวถึงหัวหน้าชุดก่อนให้ยุ่งยาก เอ็ม สิบหก ในมือพร้อมมานานได้โอกาสจึงซันโวทันทีมือสังหารระดับไอ้ม้าป่าผู้จัดเจนต่อเกมสู้รบกับกองโจรเวียดกงมานานระยะห่างแค่ไม่ถึงยี่สิบเก้าอาการกระจายของกลุ่มกระสุนยังไม่มากผลที่ตามมาก็คือไอ้เวียดกงถึงคาดทุกกระสุนก็สิบนัดพุ่งจับเป้าตั้งแต่ซอกไหล่ไล่ละลงไปถึงโคนขาพรุนทั้งตัวร่างทั้งร่างถึงกับล้มตึงขาดใจตายในบัดดลนักรบอเมริกันสายเลือดอินเดียนแดงใช้ลีลาการยิงประกอบการเคลื่อนที่สายกระสุนชุดแรกเสร็จยังไม่เห็นผลงานด้วยตาตัวเองก็ต้องรีบเผ่นพุ่งเหลาเอาหัวมุดเข้าไปในพุ่มไม้เตรียมหลบวิถีกระสุนอาก้าสองกระบอกทางขวาห้าสิบเมตรไว้ล่วงหน้าเพราะเชื่อแน่ว่าเสียง เอ็ม สิบหก ชุดนี้ต้องดึงความสนใจและแล้วคาดการนั้นก็ปรากฏความจริงออกมาให้ประจักษ์ทั้งๆที่ร่างของไอ้หมาป่ายังลอยละลิ้วในท่าพุ่งเหลาอีกเสี้ยวของเสี้ยววินาทีจะลงสัมผัสพื้นดินใต้พุ่มไม้กระสุนอาก้าก็ดังขึ้นเสียก่อน กระบอกแรกชุดแรกดังขึ้นมาก่อนกระบอกแรกต่อชุดสองแล้วกระบอกสองจึงเริ่มเสริมคราวนี้ทั้งสองกระบอกประสานการยิงอย่างหูดับตับไหม้ซัดใส่ตามแนวตามจุดที่อเมริกันล้มตัวเป็นพัลวัน เวียดกงไม่ยอมลดละรู้อยู่เต็มอกว่าการยิงของอาก้าทั้งสองกระบอกไม่บังเกิดผลศัตรูยังมีชีวิตรอดและกำลังตะเกียกตะกายกลิ้งตัวอย่างเร็วหาแหล่งกำบังใหม่โดยความเป็นหนึ่งถือดีว่าเวียดกงไม่เคยยิ่งหย่อนฝีมือไปกว่าทหารอเมริกันแม้แต่น้อยสองเวียดกงชาร์จตัวออกจากแหล่งวางตัวแยกซ้ายขวาหมายสังหารศัตรูอเมริกันเพื่อแก้แค้นให้ได้โดยหารู้ไม่ว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังกระทำอยู่นั้นเป็นการลนหาที่ตายยังไม่มีทางช่วยเหลือ เพราะในพื้นที่การรบยามนี้ไม่ได้มีเพียงอเมริกันคนเดียวแต่ยังมีอีกมากวางตัวอยู่จุดไหนบริเวณใดกลับลืมเสียสนิท ไอ้ม้าป่านั้นรู้แต่แรกแล้วว่าในทันทีที่อาก้าคู่นี้ยุติการยิงลงเมื่อใดตำแหน่งวางตัวเวียดกงพลันต้องเปลี่ยนไปด้วยการเปลี่ยนเช่นนี้หมายถึงการดำเนินกลยุทธ์ใช้กำลังสองรุมหนึ่งนั่นเองหลังจากเขาแอบกำบังพุ่มไม้ได้แล้วนักรบอเมริกันกลิ้งตัวอย่างรวดเร็วพลิกร่างเขาแอบอีกด้านหนึ่งของพุ่มไม้ได้สำเร็จใช้เวลาคอยจับเสียงเวียดกงย่ำเท้าไม่กี่ช่วงลมหายใจก็เริ่มมองเห็นเงาแห่งความสำเร็จเสียงดังสบสาบสบสาบแทรกด้วยเสียงลงพื้นดังตึกตึกแววมาให้ได้ยินระยะห่างไม่ถึงสามสิบเก้าท่าทางกำลังรีบเร่งไม่นานนักเสียงที่สองก็ดังตามมาในระยะห่างเท่าๆกันแต่ต่างทิศทางกัน อเมริกันอินเดียนแดงขยับตัวลุกขึ้นจากท่านอนราบเป็นท่านั่งคุกเข่าสูงกดหัวลงต่ำกำบังยอดพุ่มไม้เหลียวหน้าไปทางทิศเสียงด้านซ้ายแล้วสลับมามองขวาอีกทียังตัดสินใจไม่ถูกว่าควรเปิดเกมด้านไหนก่อนปฏิบัติการครั้งนี้อาจไม่ง่ายเหมือนครั้งแรกเพราะเวียดกงรู้ตัวและเตรียมรับมือเต็มที่แล้วรายการสังหารเวียดกงคนแรกจะสำเร็จด้วยการยิงเพียงชุดเดียวหรือไม่นั้นไม่อาจประมาณการได้แต่ที่แน่นอนก็คือเมื่อฉากการยิงฉากแรกเริ่มต้องย้ายตำแหน่งวางตัวหาแหล่งกำบังใหม่ภายในเวลาจำกัดที่สุด ภายใต้สภาวะชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายเช่นนี้ไอ้หมาป่าไม่ได้ห่วงความตายแม้แต่น้อยตลอดเวลาสมองคิดอยู่เสมอว่าทำอย่างไรจึงจะสังหารไอ้เวียดกงคู่นี้ได้ทั้งสองคน เหลือการตัดสินใจครั้งสุดท้ายว่าสมควรจัดสรรให้คนไหนลงนรกก่อนเป็นคนแรกพลันในความลังเลนั้นก็ได้รับการคลี่คลายเมื่อเสียงย่ำเท้าดังตึกตักตึกตักจากกองกำลังฝ่ายเดียวกันแว่วมาทางด้านหลังขวาไอ้หมาป่ารู้เองคิดเองแล้วสรุปเองทันทีว่าถ้าไอ้เวียดกงคนทางขวาขยับตัวเล่นงานตนเมื่อใดเป็นต้องโดน เอ็ม สิบหก ระบอกทางขวาที่มาใหม่แน่แล้วปฏิบัติการเย้ยมฤตยูข่มขวัญเวียดกงก็เริ่มขึ้น ไอ้หมาป่ายืนขึ้นเต็มร่างพร้อมกับหันหน้าและเบนปากลำกล้อง เอ็ม สิบหก ไปทางทิศเสียงย่ำเท้าไอ้เวียดกงทางด้านซ้ายมือพลันนักรบสองสัญชาติก็ต้องประจันหน้ากันอเมริกันมองตรงๆในขณะที่เวียดกงหันด้านข้างให้ในมือทั้งคู่มีอาวุธพร้อมยิงโดยกระสุนบรรจุอยู่ในรังเพลิงเรียบร้อยแล้วเหลือเพียงเวลาแค่ออกแรงปลายนิ้วกระตุกไกเท่านั้นเวียดกงซึ่งมีความพร้อมไม่ต่างกันนักรู้มาก่อนแล้วว่าศัตรูแฝงร่างอยู่บริเวณพุ่มไม้นี้ทันทีที่ศัตรูอเมริกันปรากฏตัวขึ้นมาลำกล้องอาก้าก็วาดจากทิศตรงหน้ามาทางขวาเก้าสิบองศาอีกเสี้ยวของเสี้ยววินาทีคมกระสุนจะได้ลิ้มรสชาติเนื้อหนังอเมริกันสมดังตั้งใจแต่ดูเหมือนพระเจ้าไม่เข้าข้างเพราะศัตรูอเมริกันไวกว่า กระสุน เอ็ม สิบหก ชุดสั้นๆ สี่ห้า นัดพุ่งเข้าใส่ร่างเวียดกงอย่างแม่นยำนัดแรกซัดเข้าแผงอกนัดต่อมาเข้าพุงกะทิสองนัดสุดท้ายโดนโคนขาทั้งสองข้างเหยื่อสังหารถึงกับแหกปากร้องลั่นร่างกายแอนผวากระเด็นไปด้านหลังด้วยแรงปะทะอากากระบอกนั้นหลุดมือปิ้วห่างออกไปด้วยแรงเหวี่ยงของคนใกล้ตายแล้วหล่นลงพื้นไอ้หมาป่าสะแยะยิ้มกับผลงานครั้งนี้ทันทีที่กระสุนนัดสุดท้ายสิ้นเสียงร่างไอ้เวียดกงยังเอ็นไปเอ็นมาไม่ยอมล้มให้ร่างสัมผัสดิน พลันเสียง เอ็ม สิบหก ชุดใหม่ดังขึ้นเสียงมาจากทางด้านหลังขวาห่างออกไปไม่กี่ก้าว เสียงชุดแรกชัดเจนที่สุดคือ เอ็ม สิบหก ผลการยิงตามมาทันทีด้วยเสียงแหกปากร้องของเหยื่อสังหารแต่เสียงปืนชุดหลังกลับเป็นเสียงอากาไอ้หมาป่าเกิดความสงสัยเมื่อไอ้เวียดกงคนนั้นยังแหกปากร้องโอดโอยทำไมจึงยังยิงปืนได้เหลียวควับไปมองก็เข้าใจทันทีว่าไม่ใช่การยิงอย่างตั้งใจแต่เป็นอาการเกร็งทางประสาทกล้ามเนื้อกระตุกอย่างรุนแรงตามธรรมชาติของคนที่เรียกว่าดิ้นเฮือกสุดท้ายก่อนวิญญาณจะหลุดจากร่างต่างหาก สิบเอกเฟอร์ดิโนมือสังหารทำสีหน้าตายไม่มีการเหลียวมองซากร่างเวียดกงด้วยความเชื่อมั่นว่าผลการยิงครั้งนี้กระสุนทุกนัดล้วนจับจุดตายแบบฉับพลันทั้งสิ้นลมหายใจของมันหมดสิ้นตั้งแต่ร่างยังไม่กระทบพื้นดินด้วยซ้ำกำลังจะสอบถามพลทหารกาเซลผู้ลุกล้ำหน้ามาก่อนว่ายังพอมีหรือว่าตรวจพบข้าศึกอยู่ตามบริเวณไหนอีก ทันใดนั้นความสงสัยก็พลันเผยคำตอบออกมา จรวด อาร์ พี จี อย่างน้อย สามถึงสี่ ลูกนำมาก่อนแล้วตามด้วยกระสุนอากาชุดใหญ่ทำการยิงยาวเข้าใส่จุดวางตัวของอเมริกันทั้งสองชุดแรกยังไม่สิ้นเสียงทั้ง อาร์ พี จี ทั้งอากาชุดสอง สาม สี่ตามต่อมาติดๆตำบลระเบิดตำบลยิงหมายเอาจุดเดิมเป็นหลักซึ่งส่วนใหญ่การยิงค่อนข้างได้ผลเพราะสะเก็ดระเบิดหลายชิ้นแล่นเฉียดฉิวผ่านร่างเป้าหมายไปหวุดหวิดหวุดหวิดจนสัมผัสกับความร้อนได้